ก็ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับสโมสรใหม่ของคาริม เบนเซม่าโค้ชดาวยิงเจ้าของรางวัล Ballon d'Or ปี 2022 ที่ตอนนี้กลายมาเป็นกองหน้าป้ายแดงของอัล อิติฮัดทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียด้วยสัญญา 2 ปี บวกกับอีก 1 ปีนะครับกับค่าตอบแทนมหาศาลที่แววๆมาว่าเฉียด200 ล้านยูโรต่อฤดูกาลหลังหักภาษีแล้วกันเลยทีเดียว และด้วยการเซ็นสัญญาฉบับนี้จึงทำให้เบนเซม่ากลายเป็นมหาเศรษฐีแห่งโลกลูกหนังเลยก็ว่าได้ ซึ่งผลพวงจากสิ่งที่เบนเซม่าได้ทั้งหมดในวันนี้มันเกิดมาจากการสั่งสมประสบการณ์และความสำเร็จจากโอลิมปิกลียงและเรอัล มาดริดโดยเฉพาะกับราชาชุดขาวตลอด 14 ฤดูกาลของคิงคาริมนั้นมันเต็มไปด้วยความน่าทึ่งและความสำเร็จที่ยากจะหาใครมาเทียบเคียงได้แน่นอนว่าเบนเซม่าคือตำนานแต่ก็อย่าลืมว่าทุกงานเลี้ยงนั้นต้องมีวันเลิกราไม่มีนักฟุตบอลคนไหนที่จะสามารถค้าแข้งได้ไปตลอดกาลเมื่อถึงเวลาการจากลาก็ย่อมต้องเกิดขึ้นนะครับและอย่างที่เราได้เห็นเบนเซม่าได้รับการฉลองส่งท้ายแบบจัดหนักจัดเต็มจากทั้งเพื่อนร่วมทีมสตาฟโค้ชและมาดริดดิสต้าน้อยใหญ่มากมายแต่ก็อย่างที่บอกว่าตลอดเวลาของเบนเซม่ากับมาดริดนั้นมันโคตรสุดยอดและแน่นอนเมื่อเขาจากไปมันก็คืองานช้างของคนที่จะเข้ามาแทนที่อย่างแน่นอนสำหรับเบนเซม่าเขามีอิทธิพลกับนักเตะมาดริดทั้งในและนอกสนามความสามารถในการหาช่องที่ยอดเยี่ยมและจังหวะจบสกอร์ที่เฉียบขาดนี่คือช่องว่างยากจะเติมเต็มอย่างไม่ต้องสงสัยดังนั้นวันนี้พวกเราทีมงาน FootballMax จึงได้ลองคัดสุดยอดนักเตะที่คาดว่าจะรับมือกับช่องว่างที่เบนเซม่าทิ้งไว้ให้มาดริดได้ใน5แข้งตัวแทนเบนเซม่าที่มาดริดควรพิจารณา แรนดัล โคโล มูอานี่จากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนี่คือกองหน้าดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสของแฟรงก์เฟิร์ตที่กำลังถูกจับตามองจากหลายทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปนะครับและถูกคาดการณ์ว่าเจ้าตัวอาจได้อำลาอินทรีแดงดำในช่วงซัมเมอร์นี้มูอานี่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยยิงได้ถึง 23 ประตูกับอีก 17 แอสซิสต์ตลอดการลงสนาม 46 เกมทุกรายการมีการรายงานว่าเอเย่นของโคโลมูอานี่นั้นได้ยื่นเสนอชื่อของดาวยิงวัย 24 ปีรายนี้ให้กับมาดริดพิจารณากันเลยทีเดียวและด้วยผลงานกับแฟรงก์เฟิร์ตแน่นอนว่าเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าตัวเขาเองนั้นมีคุณสมบัติที่พร้อมจะก้าวขึ้นไปเป็นกองหน้าระดับโลกได้ประกอบกับอายุอานามที่เพิ่งจะอยู่ในวัย 20 ต้นๆ ถ้าหากโคโลมูอานี่พิสูจน์ตัวเองที่มาดริดได้เขาจะกลายเป็นตัวเลือกในระยะยาวที่ไม่เลวเลยล่ะ คนต่อมาไค ฮาแวร์ตซ์จากเชลซีโอเคครับเรากลับมาตามกระแสกันบ้างแน่นอนว่าไค ฮาแวร์ตซ์คือนักเตะที่ถูกโยงกับมาดริดหนักมากในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับที่เราอาจได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของสิงห์บลูภายใต้การมาของมาริซิโอ โปเชติโนซึ่งไค ฮาแวร์ตซ์อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นแม้ฮาแวร์ตซ์จะไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าแต่อย่างนั้นนะครับฮาแวร์ตซ์ก็สามารถเบียดชนะกองหน้าหลายคนของเชลซีแล้วถูกส่งสนามเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าอยู่บ่อยครั้งเลยทีเดียวฮาแวร์ตซ์สามารถไปกับบอลได้ดีนะครับมีเทคนิคและ vision การจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมส่วนเรื่องการยิงแม้จะไม่ได้เป็นคนที่คมกริบแบบกองหน้าอาชีพแต่ก็พอหวังพึ่งได้ลองจินตนาการดูว่าถ้าริมเส้นของฮาแวร์ตซ์เป็นวินิซิอุสกับโรดริโก้บางทีเจ้าตัวนั้นอาจจะทำผลงานได้ดีกว่าที่เคยทำได้กับสิงห์บลูก็ได้นะครับ ชูเอา เฟลิกซ์จากอเลติโกมาดริดหลังจากไม่ได้ไปต่อกับเชลซีเพราะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของโปเชติโน่นั้นทำให้ชูเอา เฟลิกซ์แข่งโกลเด้นบอยประจำปี 2019 ต้องกลับมาอึดอัดกับแอตมาดริดอีกครั้งนะครับถ้ายังไม่ลืมเฟลิกซ์คือกองหน้าที่เคยถูกจับตามองนะครับและถูกยกย่องว่าเป็นแข้งพรสวรรค์ตั้งแต่อายุน้อยก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับตราหมีทีมที่จะดูขัดกับเจ้าตัวไปสักทุกอย่างทั้งแผนการเล่นวิธีการเล่นแนวคิดต่างๆจนถึงตอนนี้คำตอบมันก็เด่นชัดแล้วว่าฟุตบอลของดิเอโก ซิเมโอเน่ไม่จำเป็นต้องมีเฟลิกซ์ด้วยซ้ำไปเมื่อเฟลิกซ์คือส่วนเกินของตราหมีในขณะที่มาดริดเองก็ต้องการหาใครเข้ามาแทนเบนเซม่าที่สำคัญเลยนะครับพวกเขามีเงินมากพอมันก็น่าลองเสี่ยงดูกับกองหน้าพรสวรรค์คนนี้อีกสักครั้งและเช่นเดียวกันกับฮาแวร์ตซ์นะครับเฟลิกซ์เองไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าที่จะกดสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำแต่ถึงอย่างนั้นจุดเด่นสำคัญที่เฟลิกซ์ยังคงแสดงให้เห็นอยู่บ่อยครั้งก็คือความอันตรายเวลาที่เจ้าตัวนั้นได้เล่นเกมรุก วิคเตอร์ โอซิมเฮน นาโปลีวิคเตอร์ โอซิมเฮนคือสุดยอดกองหน้าขนาดแท้ที่หาได้ยากยิ่งในยุคสมัยนี้เขาคือกองหน้ากำลังหลักที่พานาโปลีคว้าแชมป์เซเรียอาในฤดูกาลนี้นะครับดาวยิงไนจีเรียสามารถยกเครื่องเกมรุกนาโปลีให้อันตรายขึ้นมาได้อีกระดับและยังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมด้วย31ประตูกับอีก5แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งสิ้น39เกมให้กับนาโปลีด้วยผลงานระดับนี้มีหรือที่จะถูกมองข้ามนะครับแต่ถึงอย่างนั้นดูเหมือนการเซ็นสัญญาโอซิมเฮนนั้นจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะสัญญาของเจ้าตัวกับนาโปลียังเหลืออีกตั้ง2ปีทำให้ราคาค่าตัวของโอซิมเฮนที่นาโปลีต้องการนั้นแพงหูฉีกเลยทีเดียวชนิดที่ว่าต้องเอาเงิน150ล้านยูโรมากองไว้ถึงจะพิจารณาแต่ด้วยความสามารถที่พิสูจน์ได้เห็นแล้วในวันนี้บวกกับอายุที่เพิ่งจะเพียงแค่24ปีจึงทำให้พวกเราเชื่อกันว่าโอซิมเฮนจะเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ที่น่าจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก แฮร์รี่ เคน Totenham Hotspur เมื่อพูดถึงกองหน้าจะไม่มีชื่อของชายคนนี้ได้อย่างไรด้วยความที่อนาคตของเคนกับสเปอร์ช่วงนี้ดูลุ่มๆดอนๆว่าจะอยู่กับสเปอร์ต่อหรือจะย้ายไปประสบความสำเร็จกับสโมสรอื่นและเมื่อสโมสรปลายทางที่ถูกโยงคือมาดริดที่เรียกได้ชื่อว่าเป็นเจ้ายุโรปแน่นอนว่าสโมสรราชาชุดขาวนั้นสามารถมอบถ้วยแชมป์ให้กับแฮร์รี่เคนได้อย่างไม่ยากเย็นและตัวเคนเองก็เป็นสุดยอดกองหน้าที่ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วแม้ในซีซั่นนี้จะถูกฮาแลนด์ยิงกลบรัศมีไปบ้างแต่30ลูกในพรีเมียร์ลีกปีนี้คือเครื่องการันตีได้เป็นอย่างดีว่าเคนคือของจริงดังนั้นด้วยฝีเท้าระดับเคนการมาแทนตำแหน่งของเบนเซม่านั้นดูจะไม่ไกลเกินเอื้อมเลยหนำซ้ำวิธีการเล่นของเคนยังคล้ายกับเบนเซม่าอย่างมากอีกด้วยด้วยทุกอย่างที่กล่าวมาจึงสรุปได้ว่าแฮร์รี่เคนคือตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับที่จะมาแทนที่ของเบนเซม่าแน่นอนไม่ว่าสโมสรไหนก็อยากได้เคนทั้งนั้นแต่สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับเคนว่าเขาอยากจะย้ายมาหรือไม่และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax